โอ้ยหนาว จากร้อนมาหนาว หนาวแบบฉับพลันเลย สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนหนาว <laughs> จงว่าฮ้อน <laughs> มื้อนี้หนาวแล้วค่ะเนาะ ฝนตกค่ะทุกคนค่ะเมื่อคืนนี่ฟ้าฮ้องเนาะค่ะเนาะฟ้าฮ้อง ฝนตกฝนรินแต่ว่าบ่บ่ตกแห้งเด้ มาตกยามมื้อเช้า เออ แห้งเติบค่ะทุกคนค่ะหม่องอื่นนี่คือน้ำหงเลย แต่ว่าบ้านยายเพ็ญน่ะบ่ถึงขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะบรรยากาศเปลี่ยนเลยทีนี้ จากร้อนๆมื้อนี้นี่คือบ่มีแดดลมมีวีแล้วก็หนาวพร้อมค่ะทุกคนค่ะ ว่าสิไปนั่งอยู่หน้าบ้านนั่งบ่ได้หนาว คุณทิมก็บอกว่าหนาว คุณทิมก็อยู่ห้องทีวีเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็เนี่ยจัดนี่เลยขนมจีนน้ำยา น้ำยาปลา น้ำยาแบบเร่งด่วน <laughs> พอดียายเพ็ญมีลูกชิ้นปลาอยู่แล้วมีตีนไก่ก็อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็เลยเฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องค่ะทุกคนค่ะใส่ตีนไก่ใส่ลูกชิ้นเนาะค่ะเนาะอืม เมนูหมักค่ะ ขาดไม่ได้ เดือนนี้จะเทียแล้วเนี่ยนับบ่ถ้วนหรอก หลายเทียอยู่ แทบทุกอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ <laughs> ของชอบ อืมไปธุระมาได้มื้อนี้ไปธุระมามาฮอดก็เฮ็ดนี่ เมนูนี่ต่อเลยกำลังตักน้ำยาใส่ขนมจีนโทรศัพท์คุณทิมกับเขามาแล้วกันเนาะเสียงดังมากเลยเพิ่นสั่งของเพิ่นสั่งของแต่ว่าสั่งหยังบุกำลังไปรับของอยู่หน้าบ้าน สั่งอยู่เรื่อยแหละเราไปธุระข้างนอกกันเนาะค่ะเนาะกับคุณทิมแม่ยายเพ็ญก็ไปนั่นแหละค่ะเพิ่งกลับมานี่แหละถั่วถั่วถั่วใส่ลงไป มีผักสะระแหน่น้ำเนี่ยมีโหระพาเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปอากาศหนาว แบบนี้ก็ดีอยู่ดอกโอ้ยร้อนร้อนร้อนแห้งร้อนเกิน อยากให้บรรยากาศแบบนี้ จะฮอดพุ่นละวันที่ยี่สิบเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่อยากฮ้อนแหม <laughs> ให้อยู่ในช่วง <laughs> หนาวไปเลย <laughs> เนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันอยากฮ้อนเอาบอกตรงๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ้านเฮามันฮ้อนอีหลีเด้ทุกคนค่ะฮ้อนนี่คือผิวไหม้ได้เลยเนาะค่ะเนาะ อย่าเพิ่นไปหดผักซอยแม่นี่โอ้โหต้องใส่แขนยาว ผิวเฮานี่คือ คล้ำดำลงแบบเห็นได้ชัดเลยอะ แดดแรง ครีมกันแดดก็เอาบ่อยู่ดอก กูทิมว่าทำไมเธอไม่ ทาครีมกันแดดก็ทา มันเอาบ่อยู่เนาะค่ะมันฮ้อนโพดฮ้อนโพ เราก็ว่าความฮ้อนเราสัมผัสมาแล้ว บ้านเฮาน่ะบ่ฮ้อนซ้ำ ซาอุดอกว่าซั่นเพราะว่าเราเฮ็ดงานอยู่ซาอุมาก่อนเนาะ ฮ้อนอีหลีแล้วว่าซาอุ เทน้ำลงไป เทลงไป เราสั่งอีหยัง บ่ ปิดเครื่องไว้ก็บ่ได้เด้กับโทรศัพท์เราเข้ามาเพราะว่าหยัง อ่าดนตรีเพลงโทรศัพท์เรา เคยอันนี้แล้วค่ะทุกคนค่ะติดลิขสิทธิ์เนาะค่ะเนาะ ติดลิขสิทธิ์ อืม ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ อร่อยอร่อย อืม อืม น้ำยาเลี้ยงดูน้ำยาปลากระป๋อง <laughs>
No, leave the birds alone.
สั่งอย่างน้อเนาะ สั่งดี อืม มักสั่งใน Shopee เนาะค่ะเนาะ บางทีอาหารเราเนี่ย อาหารธัญพืชแล้วเนี่ย เราเราก็สั่งนำนี่ Shopee What you order คุณทิม อันนี้ can you turn on the light? This big one, please. Not enough the light. Thank you. Thank you. อืม Can see me more.
Mm.
<laughs> มันมืดไหมทุกคนให้เราเปิดไฟให้ ยิ่งแดดบ่มีเลยเหมือนจังอีหยังเนาะหลุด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 โอ้ <laughs> ก็โชว์ เอฟ ซี
Mm.
โชว์ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งแล้วสั่งฮ้อนหลายว่าความถึงความฮ้อนเนาะสั่งผ้าเย็นสั่งมาเป็นแพ็คใหญ่หนึ่งเลยคุณน่ะผ้าเย็นได้นี่
It's starting to get hot now.
เนี่ยหนาว today หนาว
But uh, yeah, but uh, today now.
today หนาว เพราะว่าก่อนอันนี้มันฮ้อนแห้งนะสั่งผ้าเย็นเป็นแพ็คเลย
Um, it's cheaper when you buy a whole pack.
อืม แต่ว่าสั่งเป็นแพ็คใหญ่แบบนี้มันถูกกว่าว่าซั่นอืม อร่อย เอาวันนี้ color
Uh, four color.
อืม Do you uh buy ice cream? Time we shopping there. We have ice cream some.
Huh?
Time we go shopping there. No, no ice cream.
No.
I think I I see ice cream inside.
No.
No. <laughs> Good. Diet.
No, I, I, I eat everything else.
<laughs> ไปธุระขากลับมาเลยพาแม่เฒ่าแวะซื้อของหาแม่เฒ่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ อืม เป็นร้านที่เรามักไปซื้อประจำนะมันมีไอติมสุดนี้แล้วบ่ซื้อไอติมเราสิลดความอ้วนเนาะค่ะเนาะคุณทิมพยายามลดน้ำหนักอร่อยจริงๆมาทางมาไทยได้อค่ะเด้อกับบรรยากาศวันฝนตกอากาศดีมากวันนี้ดีไรจะหนาวพุ่นละ แดดบ่มีเลย มันล่มพร้อมทุกคนค่ะมันล่มพร้อม หม่องอื่น บ่ได้ไกลจาก บ้านยายเพ็ญมากเด้ หมู่บ้านเขาเจ้ามีน้ำโหง น้ำโหงอย่างหลายเลย ฝนตกหนานี่ตกใส่หมะม่วงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพา พาแม่แวะช้อปปิ้งก่อนมาสั่นขากลับเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่ใจ ใส่ใจดีอยู่ค่ะทุกคนค่ะเบิ่ง เบิ่งครอบครัวซอยแม่ยายเพ็ญดี ว่าแม่เฒ่าเนี่ยอยู่แต่บ้านเลี้ยงควายบ่ค่อยได้ออกไปใส่มือง่ายเลยแวะ พาแม่เฒ่าช้อปปิ้ง <laughs> อืม บรรยากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ จังได๋ก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะเด้อ หลายอย่างที่คุณทิมเพิ่นช้อปปิ้ง ทางนี่เนาะค่ะเนาะ หลายอย่างที่เพิ่นหาบ่ได้เพิ่นก็เพิ่นก็สั่งซื้อตามนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ สั่งของนี่ดูกว่ายายเพ็ญอีก ยายเพ็ญยังบ่ได้เครื่องเราเลย แล้วเดี๋ยวก็สั่งนั่นสั่งนี่ อร่อย อืม กินอย่างเดียวเลยนี่ เข้ากัน สะระแหน่นี่เข้ากัน เสียงนก หลายแฮง มีสุกนกเลย อืม อร่อย นัวนัวนัว คุณ คลิปนี้ยายเพ็ญกับ มากินขนมกินอ่าง <laughs> หลังจากไปธุระ กับคุณทิมกับแม่กลับมาเนาะค่ะเนาะ อืม เร็วมากเลย เดือนมีนาล่ะ เร็วเนาะทุกคนมาบอก เดือนมีนาล่ะ เพิ่งกินปีใหม่วันนี้ได้นี่เองยังไม่ได้โดนเลย เดือนมีนาล่ะ อืม จังนั้นก็สิสงกรานต์ เร็ว สงกรานต์แล้วกับ อืมก็ว่า ลงไฮ่ลงนาเนาะเร็วเด้แต่ละปีนี่เร็วมากเลยวันเวลานี่ อืม อร่อย อืม อืมแซ่บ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  อืมกินเพลินคลิปยาวเลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญก็มาทักมาทายเนาะค่ะเนาะมาส่งข่าวนำ ส่งข่าวว่าบ้านยายเพ็ญฝนตก <laughs> หมู่บ้านยามมื้อเลี้ยงนี่ลมลมเนี่ยมันก็ส่งคือแต่หมู่บ้านยามมื้อเลี้ยงนั่นแหละ ลมแต่ว่าก็บ่ได้ตก อ่าในตอนนั้นเนาะค่ะเนาะมาตกยามมื้อคืน บ่รู้ว่าตีใดค่ะทุกคนค่ะก่อนสิแกล้งนั่นล่ะ มีเสียงฟ้าฮ้องเนาะค่ะเนาะอืม มาตกเห็นเห็นอ่าแห้งๆเนี่ยก็คือเป็นยามมื้อเช้าแล้ว ก็ใครอยู่ดีอยู่ค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศเย็นหนาวเลยมื้อนี้ลมวีวีเลย จะได้กรักษาสุขภาพด้วยค่ะเด้อ เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะก็ให้เป็นความสุขค่ะสวัสดีค่ะ